สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Bravo Trade Academy ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มแล้วก็มุมมองทองคำนะคะ ห่างหายจากทุกคนไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจัด Bravo Camp ครั้งที่ หก นะคะ หรือว่า Course Infinite Wealth มั่งคั่งอย่างมั่นคงนั่นเองนะคะ ก็โฟกัสอยู่ที่แคมป์เลย เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้กับทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทรดทองทั้งสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ทั้ง สาม วันที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ค่ะ โอ้โห จะบอกเลยว่าทองคำเนี่ยมี pattern ที่สวยมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์นะคะ ที่ฟิล์มไลฟ์ใน YouTube แล้วก็ในเพจของฟิล์มนะคะ โค้ชฟิล์ม Bravo ใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ติดตามเพจของฟิล์มเนาะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อวานก็มาไลฟ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่า เฮ้ย เทรดยังไงให้ได้กำไรชิลๆในทุกวันนะคะ บอกเลยว่าเป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน อยากให้ทุกคนไปตามฟังเนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังนะคะ สามารถที่จะไปย้อนฟังได้เลยนะคะ ก็มาแชร์วิธีการง่ายๆ และการทำยังไงให้แบบเทรดแบบชิลๆอ่ะ แต่ได้กำไรในทุกๆวันนะคะ คีย์แพงมากๆบอกเลย รีบไปดูนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็เป็นมุมมองทองคำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะทุกคน โอ้โห สี่ปีมีครั้งใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าทองคำในวันสิ้นเดือนแบบนี้นะคะ จะมีทิศทางไปทางไหนค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นแผนทองคำนะคะ ที่ฟิล์มวางเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนที่มาไลฟ์นะคะ ก็คือรออยู่แถวๆเนี้ย สองศูนย์สองสอง ถึง สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยมาไม่ถึงตอนที่ฟิล์มไลฟ์เนี่ยอยู่แถวๆประมาณเนี้ยนะคะ ราคามาไม่ถึงนะคะ ก็ปรับตัวเด้งขึ้นไปก่อน ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาเนี่ยสร้าง pattern นะคะ สร้าง pattern ที่ทำให้เราสามารถ buy ต่อได้นะคะ ก็จะเป็น pattern ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะคะ ก็คือ pattern ที่เป็น คิว เอ็ม นั่นเอง นี่เห็นไหม สองสวิงตีลงแบบนี้อยู่ๆ เห็นป่ะมีแรงซื้อดันขึ้นมา เมื่อวานรู้สึกจะมีข่าวด้วยนะคะ ดันขึ้นมาค่ะ มีแรงซื้อชนะ swing high ก่อนหน้าไปได้แบบนี้แน่นอนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็น pattern ที่เป็น คิว เอ็ม buy นั่นเอง แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมาทดสอบนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้ด้วยนะคะ ก็ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ทีนี้วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อดีนะคะ แผนโซนเดิมเนี่ยฟิล์มยังเอาอยู่นะ โซนล่างนี้นะคะ สองศูนย์สองศูนย์ ถึง สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ โซนนี้ยังสวยอยู่นะคะ ยังไม่มีการลงมาทดสอบ ยังเป็น เอ่อ demand zone ที่แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่นะคะ คือนอกจากเราจะดู pattern แล้วเนาะว่า demand zone เนี่ยมี pattern อะไรบ้าง ตรงไหนเป็น demand แล้วบ้าง เราจะต้องดูด้วยว่า demand ตรงนั้นน่ะมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน เพราะบางทีนะคะ บางคนที่แบบไม่ได้เรียนมาเนาะ อ่ะ ดูแค่คลิปแบบว่าที่ฟิล์มมาแบ่งปันมุมมองทองอะไรแบบเนี้ย แล้วเอาลองไปตีเองนะคะ ว่า เออ ตรงเนี้ยน่าจะเป็น demand นะ จากการที่เราดูคลิปมานะคะ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะเป็น demand ตีไว้นะคะ แต่เราไม่ได้เช็คความแข็งแรงของโซน หรือว่าไม่ได้ดูว่าโซนนั้นมันมีผลงานอะไรหรือเปล่า เหมาะที่จะใช้ในการเข้าเทรดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า เฮ้ย มันก็น่าจะเป็น demand นะ ทำไมมันถึงแหก ทำไมมันถึงทะลุ ทำไมฉันเข้าเทรดเหมือนที่โค้ชสอนเลย ทำไมมันถึง เอส แอล ไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะ นอกจากดู pattern แล้วต้องดูความแข็งแรงของมันด้วย ต้องเลือกโซนด้วยว่าโซนไหนใช้ได้ โซนไหนใช้ไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับ Demand Supply Bravo เองเราก็ใช้ Demand Supply เป็นเทคนิคหลักเลยนะคะเอ่อ Bravo เนี่ยมีประมาณน่าจะเกิน ห้า คอร์สนะคะ แต่ทุกคอร์สมี Demand Supply เป็นแกนกลางหลัก โอเคไหม ถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์เมื่อวานนะคะ ก็จะ get นะคะว่าแกนกลางหลักเนี่ยคืออะไรนะคะ ฟิล์มให้ไป สาม key หลักๆนะคะ ในการเทรดนะคะ เมื่อคืนนะคะ สาม key หลักๆ ซึ่ง Demand Supply อ่ะเป็น หนึ่ง key ในนั้นเลยนะคะ ส่วนอีก key หนึ่งเนี่ย อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรในการ confirm หาจุดเข้าเทรดนั่นเองนะ บอกได้แค่นี้มันยาวเรื่องมันยาวเดี๋ยวจะไม่จบนะคะ ภายใน สิบ นาที ก็ลองไปย้อนดูเอาละกันนะคะ มันเป็น key สำคัญเป็น keyword เป็น key หลักเลยในการเทรดเลยนะคะสำหรับ Demand Supply เนาะแล้วก็ล่าสุดจะมาบอกข่าวดีทุกคนด้วยวันนี้นะคะ ก่อนที่จะรู้ว่าตรงนี้วันนี้จะเทรดยังไงนะคะ อยากให้ทุกคนฟังข่าวดีวันนี้ก่อนนะคะ ก็คือ Bravo เราเนี่ยจะจัดนะคะ สอนเทรดทองสดๆนะคะ บอกเลยว่า สาม วันเต็มๆ จุกๆนะคะ ไม่เคยสอนสดนานขนาดนี้ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น Bravo Camp เจ็ด เลยนะคะ Bravo Camp เจ็ด ค่ะ ใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะ ก็จะสอนเทรดทองนะคะ หลักๆ เพียวๆ สอนพฤติกรรมทองเน้นๆนะคะ ที่เป็นพฤติกรรมทองที่เราสอนในคอร์สทองที่ราคา ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ ก็จะมาสอนใน สาม วันนี้ และสอน Demand Supply โดยละเอียดด้วยค่ะ โอ้โห โคตรคุ้มนะคะ บอกเลยว่าสอนเทรดทองด้วย สอน Demand Supply ด้วย และยังไม่พอ โอ้โห พาเทรดสดด้วยนะคะ คือระหว่างสอนสอนไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีแผนอะไรเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองหรือสินค้าตัวอื่น มีแผนเข้ามา เราจะพาทุกคนเทรดสดไปด้วยกันด้วยนะคะ จะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้ วิเคราะห์ให้ดูเลยว่าทำไมถึงเข้าตรงนี้ วางออเดอร์กันให้เห็นสดๆ พาทุกคนกดนะคะ พาวาง ที พี พาวาง เอส แอล พาคำนวณหลอตด้วย พา Money Management อย่างถูกต้องด้วยนะคะ บอกเลยว่างานเนี้ยอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆนะคะ และราคาเนี่ยสุดพิเศษมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนเทรดทองวันที่ ห้า สิงหาปีที่แล้วนะคะ อันนั้นเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เรียนสดวันเดียว แต่ครั้งเนี้ยเรียน สาม วันได้เทรดสดด้วย ได้เรียน Demand Supply ด้วย แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น และราคานี้รู้สึกจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายนะคะทุกคน พิมก็เลยต้องรีบมาบอกทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ กับราคานี้ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ หนึ่ง มีนานะคะ ราคาจะดีดขึ้นเท่ากับวันที่ ห้า สิงหา ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังพิมอยู่ตอนนี้นะ แล้วอยากเรียนเทรดทอง อยากเทรดได้ อยากวิเคราะห์หาจุดเข้าเทรดได้ที่แบบ แบบที่ฟิล์มทำแบบเนี้ย หรืออย่างที่โค้ช Bravo ทุกคนทำนะคะ ตอนนี้เรามีโค้ชหลายคนใช่ไหมคะ ที่ผลัดเปลี่ยนกันมา อ่า อัดคลิปมุมมองใช่ไหมคะ โค้ชเก๋อย่างเงี้ย เป็นไงเก่งไหม โค้ชฟ้าเก่งไหมคะ โค้ชแวม โค้ชติตี โค้ชไม้ คือโค้ชเราใช้เรื่องของ demand supply หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากวางแผนเทรดได้เป๊ะๆแม่นๆแบบนี้ ก็มาเจอกันนะคะ วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ นะคะ มีนาคมนะคะ เดือนหน้าแล้วนะคะ มาเรียนเทรดทอง เรียน demand supply แล้วก็เทรดสดไปพร้อมๆกันนะคะ สาม วันเต็มๆ ตั้งแต่เที่ยงครึ่งยัน ห้าทุ่มอ่ะทุกคน คือพาเทรดจริงๆนะคะ เที่ยงครึ่งถึง ห้าทุ่มนะคะ สาม วัน โอเคไหมนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ราคานี้รีบทักแอดมินด่วนๆเลย เพราะว่าที่นั่งก็ใกล้จะเต็มแล้วด้วยนะคะ อ่ะ เรามาต่อกัน มาต่อกัน วันนี้จะเทรดทองยังไงต่อดีนะคะ แน่นอนค่ะ เทรนด์ตอนนี้นะคะ ใน time frame สี่ ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่าเทรนด์เนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาพักตัว พักตัวนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็พักตัวอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ลงไปต่ำกว่านี้และทุกคนลองสังเกตพฤติกรรมเขาดีๆนะ ไม่ว่าจะย่อไปนะคะ ก็จะถูกดีดกลับขึ้นมาเสมอเลย ตั้งแต่ตรงนี้แหละนะคะ คือกรอบแดงๆเนี่ยมันเป็น supply zone นะ ถ้าเกิดว่าฟิล์มพาดูอันเนี้ยเห็นปะเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น supply zone ใน time frame day เห็นไหม supply day เลยนะเว้ย ถ้าเกิดว่า supply day ขนาดนี้เนี่ยมันควรจะย่อลงไปเยอะกว่านี้แล้ว แต่ทุกคนดูดีๆนะฟิล์มจะพานี่ดูคีย์แพงนะคะ ซูมซูม นี่มันมา action ตั้งแต่จุดนี้แล้วเห็นปะย่อไปแล้ว ย่อได้แค่นี้ค่ะ ดีดตัวกลับขึ้นมาต่อ และตอนนี้คือจุ่มอยู่ใน supply ก็จริง แต่เห็นไหมว่าเมื่อวานเนี่ยต่อให้ทุบลงมาก็ดันกลับขึ้นมา ปิดเขียว เมื่อวานปิดเขียวบอกเลยว่าวันนี้ buy ต่อนะคะ ต่อให้อยู่ใน supply เนี่ยก็มีมุมมองว่าวันนี้น่าเทรด buy ยังคงได้เปรียบมากกว่านะคะ supply เนี่ย action ไปหลายรอบและมีโอกาสที่จะทะลุได้อยู่ด้วยนะคะ เพราะงั้นวันนี้นะคะแผนหลักของเราก็จะยังคงเป็นแผน buy อยู่นะคะ และโซนที่ยังอยู่นะคะ ก็คือโซน คิว เอ็ม นี่แหละ ฟิล์มมองว่าถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยยังสามารถที่จะ buy ได้อยู่นะคะเนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ รวมถึง demand zone ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ buy ได้อยู่ โอเคไหม ราคาตั้งแต่ สองศูนย์สามศูนย์ นี่ขอบ ขอบ คิว เอ็ม นะคะ สองศูนย์สามศูนย์ ไปได้จนถึงขอบล่างนี่เลย สองศูนย์สองห้า อ่ะ ระยะก็ไม่ได้ไกลนะ ระยะไม่ได้ไกลนะคะ เพราะงั้นจับตาดูดีๆนะคะ แผน buy ในวันนี้ สองศูนย์สามศูนย์ ถึง สองศูนย์สองห้า นี่เลยนะจ๊ะ everybody โซนนี้นะคะ ตั้ง alert รอได้เลยค่ะ นี่ตั้งไป ปั๊บ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาตรงนี้ เราจะรอว่ามี pattern อะไรในการ confirm หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามี confirm buy ค่ะ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้ใต้ สองศูนย์สองห้า นะคะ อาจจะวาง สองสาม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ buy ต่อ buy กันต่อรัวๆนะคะ ส่วนแผน sell เนี่ย ฟิล์มยังไม่เห็นจุดไหนที่สวยๆนะคะ ก็จะมี supply time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อยู่โซนเนี้ย หนึ่ง อันนะคะ ตรงนี้เป็น supply zone นะ หนึ่งอันนะคะ แต่ความแข็งแรงมันก็นะคะ ถูกทดสอบไปแล้วนะคะ หลายรอบแล้วทีเดียวนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยมองว่ายังไงเนี่ยเทรด buy อ่ะจะปลอดภัยกว่า ถ้าเกิดว่าจะ sell นะคะ ก็ต้องรอ confirm ให้ดีนะคะ อาจจะต้องรอที่มันเป็น pattern ของพฤติกรรมทองแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะต้องรอเป็น pattern ที่เป็น คิว เอ็ม sell ก่อนนะคะ ถึงจะมาเทรด sell นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะย่อน้อยแล้วก็แหกทะลุ supply ไปได้เลยนะคะ โอเค และแผนเทรดทองวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะกับทุกคน ขอให้ทุกคนเทรดทำกำไรได้ง่ายๆ จุกๆ ชิลๆ สบายๆ แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เทรดสดเนี่ยวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เนี่ยเป็นออฟไลน์ใช่ไหมคะ คือเราไปเจอตัวกันที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาจริงๆนะคะ แต่อยากร่วมเทรดสดนะคะ เทรดสดเราเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เลย ก็คือทั้งสัปดาห์เลยนะคะ เป็นเทรดสดแล้วก็จะเป็นออนไลน์นะคะ คือเราสามารถที่จะเข้าไปร่วมในกลุ่มอ่า Telegram นะคะ เป็น Telegram เทรดสดนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคมนี่แหละนะคะ ชื่อว่า บี ยู บี ไอ แปด Infinite Wealth นะคะ คือสามารถที่จะเข้าร่วมได้ผ่านการไลฟ์ทาง Telegram นะคะ ทุกวันนะคะ เข้าร่วมได้ทุกวัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียน อ่า เทรดทองเหมือนเพื่อนที่มาออฟไลน์ที่ Novotel โอเคไหมคะ อาจจะได้แค่ได้ยินเสียงแว่วๆเฉยๆว่าเขาเรียนอะไรกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดหน้าจอขึ้นไปนะคะ เพราะมันคนละส่วนเนาะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเทรดสดอย่างเดียว ไม่ได้อยากเรียนเทรดทอง ไม่ได้อยากเรียน demand supply นะคะ ก็สามารถที่จะร่วมออนไลน์ได้ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะคะ อันนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่ต้องฝากเงิน ห้าร้อย เหรียญนะคะ เพื่อเข้าร่วม Telegram เทรดสดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนด้วย อยากเทรดสดด้วย อยากได้เทคนิคที่จะเอาไปทำเงินได้ตลอดชีพอะนะคะ ก็มาเจอกัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีนานะคะ ที่ Novotel รังสิตนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยราคานี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ฝากทุกคนไว้เท่านี้กันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ
เปิดกราฟทองคำเท่ากับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาพบกันได้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะ เทรดสด สาม วันเต็มๆ พร้อมเรียนเทคนิคเทรดทองนะคะ คุณจะมีอาวุธในการเทรดทอง ติดเครื่องมือเทคนิคในการเทรดทอง ถ้าหากว่าคุณเองวันนี้นะคะ ตัดสินใจสำเร็จเป็นคนที่สำเร็จด้วยเทคนิคเทรดทองนะคะ มาพบกันค่ะ สาม วัน สาม คืนนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตค่ะ